สวัสดีครับเพื่อนๆมามีคลิปครับผม พาเบิ่งบรรยากาศครับ พ่อค้าชีวิตพ่อค้าได้ วิถีอิสานในบางกอกครับนี่ครับบรรยากาศตลาดนัดครับผม อันนี้เป็นตลาดนัดครับโรงพยาบาลปทุมธานีครับเพื่อนๆนะครับก็สิมีของซื้อของขายครับ หลายอย่างหลายแนว ครับ อาหารการกินครับผม มีโอกาสกลับมา ชมนะครับผม บรรยากาศ ตลาดนัด โรงพยาบาล ปทุมธานีครับเพื่อนของซื้อของหาเยอะแยะนะครับผม นี่ครับหลายอย่างหลายแนว นี่ครับเพื่อน บรรยากาศ ของซื้อของหา หลายอย่างหลายแนวรองเท้า นี่ครับเพื่อน นะครับ อาหารการกิน ครับ แกงเขียวหวานอร่อยครับ หลายอย่างหลายแนวเลยครับผม บรรยากาศ ครับ ลูกชิ้นน้ำจิ้มรสเด็ดครับ มีหลายอย่างหลายแนวครับอาหาร ครับ มีโอกาสจะมาเยี่ยมชมครับผม ตอนนี้ก็วิถีอิสานในบางกอกครับพ่อค้าครับออกมาขายเสื้อผ้าครับ มันมีคลิปกินอาหารนะครับเพื่อนๆนำเสนอครับ ครับ อยู่ใกล้โรงพยาบาลปทุมธานีครับ มาเยี่ยมมาชมได้ครับผม ครับตลาด โรงพยาบาล เมืองปทุมธานี ครับ หลายอย่างหลายแนว อาหารการอยู่การกิน ขนมจีนครับอร่อยหลายอย่างหลายแนวครับ บรรยากาศ นะครับ สิ่งหลายอย่างครับผม ผลไม้รากไม้ นะครับ ข้าวเหนียวหมูทอดครับ หลายอย่างหลายแนวครับที่ตะของหนาอร่อยครับ ย่ำแหนมข้าวทอดครับผม นะครับ ของกินหลายครับผม มีโอกาสกับไม่ยำไม่ยำครับ ครับเพื่อน หลายสิ่งหลายอย่าง ครับ ครับผัดจางโอ้น่ากินมากๆเลยครับผม ข้าวแกงข้าวหยังก็มีนะครับเพื่อนมาชมเลยครับผม ครับ กคลิปนี้พวกนี้อะไรครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจนะครับ อันนี้ก็คือชีวิตพ่อค้าครับ บ่ได้ไปไสมาไส ครับผม ครับคลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับ